ปจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมีการข้อกําหนดประมาณ12%ของการตั้งครรภ์แต่ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าการข้อกําหนดเนี่ยสามารถป้องกันได้การป้องกันก็มีขั้นตอนที่สําคัญก็คือว่าอันที่หนึ่งแพทย์จะทําการวัดปากมดลูกของสตรีตั้งครรภ์เมื่อย,ยุครรภ์ประมาณ18-22สัปดาห์ถ้าสตรีตั้งครรภ์นคนไหนเนี่ยมีปมากวัลลูกสั้นกว่า2.5เซนติเมตรก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดได้หลังจากที่เรารู้ว่าใครมีปจัจเสียนในการข้อกำหนดเราก็จะให้การป้องกัน การป้องกันที่ได้ผลดีในปัจจุบันก็คือการให้ฮอร์โมนโปรเจสโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีตามธรรมชาติใส่เข้าไปที่ช่องคลอดซึ่งเราพบว่าการให้โปรเจสโรนเนี่ยลดการคลอดกอดกอนกำหนดในสตรีตั้งครรภ์ที่มีปมากมดลูกสั้นได้ถึงประมาณ45ในกรณีที่ให้โปรเจสโรนแล้วปากมดลูกยังสั้นต่อไปหรือยังมีอา,าการของการคลอดกินกำหนดอยู่เราก็จะทําการใส่ ลัดปักบดลูก,ลกหรือทําการเย็บปิดปากบดลูกซึ่งก็บพบว่าได้ผลดีในกรณีที่เราไม่สามารถป้องกันการเข้อกำหนดได้เราก็จะให้การรักษาการรักษามีทั้งการให้ยาทางน้ําเกลือการให้ยากินโดยการให้ยาเนี่ยปกติจะดีเลยการข้อกำหนดไปประมาณ4 8ชั่วโมงเพื่อจะให้ยากระตุ้นปอดเด็กเพื่อให้เด็กคลอดออกมามีการหายใจที่ดี แล้วในกรณที่ป้องกันไม่ได้เนี่ยเราก็จะให้ยากระตุ้นปอดเพื่อให้เ,เด็กคลอดมาหายใจได้ดีขึ้นซึ่งเราพบว่าถ้าเกิดว่าการให้ยาได้ทันอย่างน้อย48ชั่วโมงก่อนที่เด็กจะคลอดเนี่ยจะลดอัตราการหายใจผิดปกติและก็ลดอัตราเลือดออกเรสวองในเด็กและช่วยให้เด็กลดชีวิตได้